ยด้วยขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเดี๋ยวเพิ่งไปได้ไหม
ได้สิครับ
โอ้คุยกันก่อนคุยกันก่อน
ได้สิครับ
โอ้โหวันนี้บอกว่าเต็มที่เลย
ครับผม
ตั้งแต่ช่วงพิธีเปิดแล้วนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าวันนี้สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับผู้มาร่วมงานในวันนี้มากๆครับอยากให้เก่งฝากถึงงานนี้หน่อยแล้วกันนะครับก็บอกว่า
ครับ
Job and Market Fair เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ 2 วันครับ
ก็เอ่อจริงๆวันนี้ยังมีช่วงบ่ายที่แบบเอ่อกิจกรรมเต็มๆเลยแน่นๆเลยพรุ่งนี้อีกสักหนึ่งวันนะครับก็อยากจะเชิญชวนมากันพรุ่งนี้น้องชายมา
ครับ อ่าน้อง
อ่าไรอันไรอันอ่า
ไรอันกาดบัณฑิตนะ
ช่ำๆแน่นอนนะครับผม spoil เลยกิจกรรมอยากให้ทุกคนมากันเยอะๆ แล้วก็ในงานเนี่ยเอ่อผลิตภัณฑ์ดีๆมากมายเลยยอดฝีมือเลยผมบอกเลยครับ
ครับ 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 ถามหน่อยละกันวันนี้น่าจะเห็นลีลาการร้องเพลง
ฮะ ครับ
อย่างวง TAB นะครับ วันนี้ได้เห็นความสามารถของคนพิการในการเรื่องของดนตรีแล้วเนี่ย ในฐานะที่เราเป็นนักดนตรี และก็เป็นศิลปินด้วย เห็นแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ผมอ่ะผมรู้สึกว่าเอ่อคนพิการจะมีพรสวรรค์บางอย่าง
ถูกต้อง
นะคือคือกะเขาเขาจะได้บางอย่างที่โดยเฉพาะด้านดนตรีอะเวลาเขาจะเล่นดนตรีอะเขาจะมีความ genius แล้วก็มีความรู้ความเข้าใจเฉพาะด้านนั้นๆน่ะได้ดีมากๆ
ครับ ครับ
ดังนั้นตัวเก่งเองเก่งมองว่าเป็นนักดนตรีที่ดีคนหนึ่งเลย เวลาเราเจอกันหรือว่าจริงๆน้องๆอะเราเคยได้เจอกันอยู่บ้างครับ ตามงานต่างๆ ทุกครั้งก็มีเอ่อกิจกรรมร่วมกันแล้วเราก็เจอกันทำงานด้วยกันเราก็มีความสุขมากๆ แต่ผมจะบอกว่าไม่แน่ใจได้ชมช่วงช่วงแรกกันหรือเปล่าความฝันอันสูงสุด
ครับ
คือเป็นโชว์ที่ผมจะบอกว่ามันมันมันมีมันมีกรอบของความฝันอุ้ยเราอยากได้โชว์ดีๆแบบเนี้ยแต่เราก็มีความกังวลว่าเอ๊ะท้ายที่สุดอ่ะมันมีมันมีขีดข้อจำกัดบางอย่างจะทำได้ไหมโอ้โหแต่เมื่อกี้แบบสุดยอดมากๆพี่ได้ดูไหม
ครับ ดูครับ
ดีเนาะผมผมยังแบบโอ้โหฉ่ำมากเลย
อันนี้เป็นคนร้องแต่ในฐานะคนฟังแค่เสียงคุณที่เริ่มขึ้นมา
ครับ
รู้ไหมคนที่นั่งอยู่ทุกคนแบบพูดเหมือนกันขนลุก เออ
จริง ๆ จริง ๆ นะครับ ทุกอย่างออกมาจากหัวใจ
ครับ
และออกมาจากความสามารถนะครับ แน่นอนวันนี้สิ่งที่เก่งทัชยะออกมาถ่ายทอดก็มาด้วยหัวใจที่มีความรักประเทศไทยเต็มร้อยครับ และนี่คือศิลปินของเราครับ คุณเก่งทัชยะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
และพี่กีจะโชว์หนึ่งบทเพลง
โอ้
นี่ก็อยากฟังอยู่
ถ้ามีโอกาส
เขาเขาจะกลับมาแล้วนี่ใช่ไหม
ครับอ่า
บ้านคุณอ่ะ
อ๋อนักนักล่าฝัน
ใช่ไหมฮะ
Academy Fantasia
featuring กัน featuring กันสักเพลง
กดดันจี้
ครับ
ได้ไหม
จี้
เขาจะกลับมานะครับ แต่ผมไม่ได้กลับไปครับผม
ฮะ เอา
ผมยังอยู่ตรงนี้อยู่
โอเค โอเคอ่านะแซวเล่นแซวเล่นสวัสดีครับสวัสดีนะครับ
ขอบคุณมากครับเก่งครับ ขอบคุณมากนะฮะ สุดยอดเลย โอ้โห แฟนๆ น่ารักมาก ๆ เลยนะครับ วันนี้แน่นอนว่าจะมีศิลปินนะครับ ใครที่มาลองนั่งจับจองที่นั่งกันได้เลยนะครับ น้องนันอนันต์ใหม่ทองคำอ่าไหนไหนไหนแฟนๆน้องนันอยู่ไหนเอ่ย โอ้ สุดยอด
มากันเพียบ
เสื้อ เสื้อสีชมพูพอดีเลยเนาะเออเสื้อแฟนๆนะฮะแต่ว่าวันนี้แน่นอนครับ เรายังมี.